ท่านสุกุนะนั้นได้เอาจริงด้วยซ้ำ
เสียงโคตรเสียงกระลิกกระลี่
เอาละท่านไม่อยากเห็นไอ้หมอนี่กลายเป็นโกเอ็นโจโอนให้กูห้าร้อยทู ได้แค่นี้กันเลยจานแชม ตายซะ มีคนมาท้าทายเขานับไม่ถ้วนแต่เขาก็ได้ไม่ได้เอาจริงด้วยซ้ำ เป็นไรเป็นไรอะไรติดคอวะ
เจ้าน่ะเลือกตัวที่เจ้าชอบเล่น แต่ข้าจะตัวเอา
เอาได้ได้ได้รอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวดิก็มึงไม่บอกกูแล้ว แล้วกูก็ไม่ได้ชอบเล่นตัวนี้
สู้ เอ
เออแต่ก็ตายตายเฮีย เอ้ย อะไรของเจ้า พี่เจ
ข่าวเอาไว้ที่
วิธีอะไร <laughs> เจ้าโง่จะผ่านแล้ว <laughs>
เดี๋ยวแล้วจานไปไหนอะ
นี่ <laughs> เจ้าเป็นใครกันทำไมถึงเก่งๆขนาดนี้ เออเออ
ข้าคือเก ปรมาจารย์อูเก
โอเค
ว้า
ฮ่าฮ่าฮ่าดี
ข้าไม่ได้ข้าเจ้าฮัลโหล
ฮ่าข้าไม่ต้องเอาจริงด้วยซ้ำ ใครมา
ไม่รู้พี่
มึงเด้อมึงเด้อ ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้พวกปลาซิวปลาสร้อยอ่ะ พวกแมลงพวกนี้ วุฟอะไรเจ้าเลยตายไปแล้วจะโซลงซอรี่ก็ไม่ทันแล้วไอ้หนู ฮ่าฮ่าตาย <laughs> อะไรเจ้าจะมาท้าทายข้าอีกคนเหรอ
เอาหนักมาท้าทายข้าข้าจะบอกว่า เจ้าควรจะพอได้แล้วทางที่เจ้า ข้าบอกว่า
อ่อนแออ่อนแอมาก ไม่ เจ้ามีฝีมือดีนี่แต่ก็ยังอ่อน
อ้าวเหรอ แต่ว่าคนนั้นน่าจะไม่นะ เขาเมียเขาเมีย นั่นแหละ
บอกโหละแก
โอ้โหและกี อันเชิญแล้วสินะ
ฮ่าฮ่า ดีมโหระเกฆ่ามันเลยมโหระเก ดี <laughs> สิ้นชีพ ดีมากมโหระเก
มาโฮเลยเก
<laughs> ข้ายังไม่เอาจริงเลย <laughs> มโหระเกมึงเอาเรื่องกู ไม่เร็วดิโอ้โหระเก
แกก็ไม่ต้องเพื่อน ฝีมือสู้คนเดียวเท่านั้นแหละพวกกระจอก
ไปไหน
ลูก ไปหาพี่ไงคะ
<laughs> ตายซะ เอา เจ้าตีข้าแล้วแสดงว่าเจ้าจำตัวที่ตายไปค่อนเยี่ยมานี่
อ่าอ่า
<laughs> ที่นี่ <laughs> ข้าไม่ได้เอาจริงด้วยซ้ำ <laughs> มึงหก <laughs> ท่านสุกนาน่ะจะไม่ได้เอาจริงด้วยซ้ำ
เสียงคนเสียงกระลิกกระลิ อ่า
เจ้าเลยจะมาท้าทายข้า
ไม่ไม่ ไม่ไม่ผมยังไม่ทำวันนี้หรอก เราค่อยทำ
ไม่เลว ฮ่าฮ่าฮ่า จอก ได้แค่นี้กันเลยจานแชม ตายซะ ฮ่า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  ฮ่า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  มีคนมาท้าทายเขานับส่วนแต่เขาก็เดินมาเดี๋ยวเอาจริงด้วยซ้ำ เป็นไรเป็นไรอะไรติดคอวะ ข้าคิดว่าปานนั่นจะชนะจะชนะชนะข้าได้เลยไอ้เหี้ยปานวารีกระจอกของแก ใจฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยใครวะ ฮะสองคนกันเหรอไม่เลวนี่ อะไรกันขัดขวางคู่ต่อสู้กันเลยมีแต่ดึกๆกับฆ่ากันเลย โง่ฉันไม่มี โอ้ยพี่เกียจเบียร์แล้ว
What the fuck?
ก็ตายซะไอ้เหี้ย โง่เขาเสียจริง เจ้าสินะเจ้าจะมาท้าทายข้า ข้าปล่อยให้นั่นรอดไปแล้วกันถือว่าข้าเมตตาแล้วเพราะขี้เกียจไล่เจ็บคอด้วย อะไรของเจ้าคิดทำอะไรนั่นน่ะเหรอความที่เจ้าถนัดที่สุดนั่นเหรอ อ่อน นะ อะไร อะไรของมึง ช้าไป เฮ้ยกดผิด เออ ไม่เลวนี่หนีก่อนดีกว่าไป พวกปลาซิวปลาสอยเอ้ย ปากตัวนี้ไงวะ
เออพวกเจ้าอะ มาเข้ารวมกับ Helldiver
เดี๋ยวรอข้าก่อนเดี๋ยวข้าไปเข้าร่วมด้วยข้าอยากเล่นอยู่พอดี เฮ้ยเชี่ยเอ้ยทำอย่างนี้เหรอ
เราคือประชาธิปไตย
ได้
กำจัดพวก เลว
เจ้าละกันมานี่มันเป็นเครื่องสังเวยให้กู
เออฮะ ได้เลยถ้าแกต้องการ
เออ
ประชาธิปไตยข้าจะจัดให้
เออ ไอ้เหี้ยแม่ง เออ
กอง
ไอ้เหี้ย
เอาเวลาต่อไป
เออ
ตัดไต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ พี่พี่ผมรู้ละพี่ดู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 
มันพิมพ์ จี จี ว่ะเฮ้ยหาได้ยากมากมึงคนดีไม่น่าลุมเลย
คนดีมาก นี่
ไม่ลุมไม่แล้วไม่ลุมแล้วไม่ลุมแล้ว
อ่าอากาศดีเหลือเกิน ก็ฮะ อืมอะไรวะน่ะ
โกโจซาโตไอ้เกย์
อีจ้า
ข้าบอกแล้วว่าข้าได้พัชนีข้าจะฆ่าเกย์เป็นคนแรกเพราะนั้นตายซะเหี้ย
แน่ใจเหรอ ไม่มีทางนะ
วายวาย
วัน ตัวนั้นน่ะข้าใจมาก่อนเว้ย
บ้านะ เฮ้ย
<laughs>
อ่าตัวแล้ว ข้าภูมิใจเจ้าเจ้าน่ะแข็งแกร่งเกโจแต่ว่ามึงใจเอาละจะไปไหนบ้างเอ้ย
เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวพาไปกินของแซ่บ ร้านก๋วยเตี๋ยว
ใครเป็นคน อย่าบอกนะว่า
เอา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 ละถ้าไม่อยากเห็นไอ้หมอนี่กลายเป็นโกเอ็นโจโอนให้กูห้าร้อยทู
อาเปาเหรอ
เฮ้ย
ตายแล้วที่ตาย
นานี่กะวะ อะไรกันใส่เวทออกเกม หมอนี่ มีอาคมอย่างนี้ด้วยหรือไม่อยากจะเชื่อเลย ยอมทิ้ง คะแนนตัวเองเพื่อออกเกม หนีค่ายกันเลยไม่เลวนี่หว่า
เอ้ย
มึงยังศูนย์อยู่เลยอ่ะมึงมึงไม่คิดจะพัฒนาสกอร์หน่อยหรือว่าจะแบบเป็น <laughs> ปกปิดพลังต่อไปอ่ะ
ก็ นี่แบบรู้ว่าสูตรคิวแบบกากอะไรเงี้ยหลายคนจะมองว่าสูตรคิวกากไงเออก็แบบปกปิดพลัง
อ๋อ กูจำได้แต่ก่อนมันกี่คิวแล้วมันเยอะกว่ากูอีกเนี่ย
เยอะเยอะแต่ก่อนก่อนนะผมเยอะกว่าพี่ตอนเนี้ย แต่แต่ว่าผมมันไงไง คนเก่งไม่จำเป็นต้องอวดใครเฮ้ยไม่ใช่ดีกว่า
อู้ เหี้ยเริ่มใสเริ่มใส
เริ่มใส่เริ่มใส่
แกมากระจอกกันไปไอ้หนูให้สู้กับแกข้าตายดีกว่า
หลังอะพี่
เออ
<laughs> ไอ้จินมานี่จินมานี่จินให้ให้ให้โทจิเจก่อนนายมันไม่ใช่เรื่อง
พวกแกมันกระจอกเกินไปให้สู้กับเจ้าข้าตายดีกว่า
นายมันไม่ใช่ นายมันไม่ใช่คนจากเรื่อง มหาเวทผนึกมาร
เออ
ข้าจะไม่ได้เอาจริงด้วยซ้ำไอ้เหี้ยสุคุนะยังไม่เอาจริง อ่าอ่าร้อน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 
ปล่อยยากอะ
เออพี่แต่ถ้าโทจิสู้กับสุคุนะพี่ว่าใครชนะ
อ่าอ่าร้อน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  โทจิชนะสุคุนะมันกะ
จริง
แต่ได้เอาไอ้แต่แต่ถ้านับจากเรื่องความจริงนะ
สุคุนะชนะ
รู้สึกว่า สุคุนะแม่งยังไงก็ชนะอยู่แล้วโอ้อาจารย์แม่งอวย
สุคุนะมันเทพชิบหายอวยชิบหายเลยแม่งเก่งจังวะไอ้ไม่ชอบหน้าเลยอ่ะ
แม่งไม่จะฆ่าคนหมดหมดหมดเลย มันมันจะฆ่าคนหมดเนื้อเรื่องอะพี่
เออ ข้าจะไม่เอาจริงด้วยซ้ำ
โตใครมันหลุนทานเก่งกว่ากันวะ
อุ้ยไม่จะโดแมนด้วยซ้ำไอ้เหี้ยจอกไอ้เหี้ยซันจิโร่ไอ้เหี้ย เอ้มานี่เลย
ผมอ่านให้
เออมึงไม่ได้อ่อนให้กูเป็นต่างหากที่อ่อนให้ไอ้เหี้ยมานี่เลย
ไออาจารย์มันอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะพี่
จะว่าไง
ใครจะไปรู้ คือคิดแบบเอ่อให้สุกุนะให้สุกุนะแม่งเก่งๆไว้ก่อนแล้วช่วงหลังให้พระเอกมันได้โชว์บ้าง อะไรอย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายพระเอกก็ขาดครึ่งอะ
อืมแต่กูว่ามันชุบโกโจหรือเปล่าไม่รู้แต่ชุบโกโจกูว่าไม่ค่อย work กว่าคือแบบโกโจมัน
มันควรปล่อยให้ตัวเออตัวเอกมันได้เฉิดฉาย
มันเก่ง ใช่โกโจมันชอบแย่งซีนคือยูจิยูจิไม่ไม่
ไม่ ไม่พี่มันมันไม่ในความคิดผมนะมันอาจจะให้ยูเจียโชว์เท่เว้ยเพราะมันเป็นพระเอกมันต้องให้โชว์เท่บ้างเถอะ
ยูจิแม่งโดนซัดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มึงจะให้มันเป็นตัวประกอบ ใช่ไงพี่มันโดนซัดไปจนต้องฟื้นฟูอย่างเงี้ย
อ๋อ
สามรอบแล้วเนี่ยรอบที่สามแล้วด้วย
เออจริงจริงจริง
ไอ้เชี่ยแล้วคือมันผมว่ามันต้องให้ยูจิต้องโชว์บ้างแหละ
เพราะตอน
มันเป็นลูกคันคำสาปเลยนะเว้ยพี่มันต้องมีพลังอะไรสักอย่างแฝงกัน
เออมันต้องเก่งอะ
มันต้องมีอะไรแฝงสักอย่างคือคือพอพอซูกุนะพอซูกุนะใกล้ตายอ่ะแล้วแล้วแล้วอยู่ดีแม่งอยู่ดีแม่งก็เปิดพลังกันเลยอยู่ดีทุกคนก็เกือบเกือบจะไม่ไหวกันแล้วอ่ะอยู่ดีอาจารย์โคโจก็ว้ามันอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ โกโจมาในสภาพขาดครึ่ง
อะไรวะ
โยไว้โม
มันมันหลุดโลกนะเนี่ย
อยู่เงี้ย
ขาดไปเอาจริงด้วยซ้ำ มาดิไอ้เชี่ยพวกจอกไม่ไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่พี่มันไอไอซูกุนะมันไม่ได้เป็นคนบอกว่ามันยังไม่ได้เอาจริงเว้ยพี่
อ่า
ไอคนที่บอกอ่ะคือลูกน้องมันเว้ย
เออทันสุกุนะยังไม่ได้เอาจริงด้วยซ้ำ